สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาตกปลาก็ครับผมฝนตกแล้วผมในกลางสายฝนครับมื้อนี้หามันหมานครับผมนี่ มากับพานเกียงพานโจพานมอดครับ เดี๋ยวเสียฝนตกมื้อนี้แล้วผมยากไปตกปลาปลาดุกล่องเบิ้งเพิ่นนี่เอาลงปลาไหมครับ นี่แหละครับเฮีย เต้ จางใส่เฮียเอาลองดูเฮียแบบใด เฮียป่าไหม นี่ครับเฮียป่า นี่ครับมาหอดไม้แล้วไม้กลางสายฝนเนาะพี่น้องล่องเบิ้งพี่น้องล่องเบิ้ง เห็นได้คือว่าบ่นี่
อือคือเก่า
<laughs> ฝนตกฝนก็มาเลยครับเพราะว่า
บริยานจักเม็ด
เออ เจ้ากวนเป็นหมันนะ ล่องเบิ้งนี่มาเบิ้งซ้ำไม้เดิมอีกครับไม้นี่ เอารอติดตามเบิ้งครับผม
บ่ปั่นไก่โจดอกเดี๋ยวเราลักของข่อยอีก
เจ้ ฝนตกเนี่ย นี่ครับบรรยากาศ คึมๆครับ ตกบ่แห้งดอกลิ้นๆ เดี๋ยวพันเหล่อยู่ฟังพุ่นเดี๋ยวนี้ย่างไปเบิ้งตกปลาดุกน้ำพันเหล่ล่องเบิ้งครับ
เอายังเจ้าบ่ไปทางบ่ไอ้โจ
ปลากับบอนดีขึ้นดีอยู่ครับพี่น้อง ไปกันครับผม เริ่มปฏิบัติการ เดี๋ยวพี่น้องย่างมาหาพันเหล่แล้วครับนี่แหละครับบรรยากาศ นี่เป็นฝายเนาะ อันนี้อัน จังซัก โจมอดอยู่หมองป้าหมองนี้ครับ แม่น้ำนี้มันไหลมาเนี่ยครับทอ มันเป็นปากทอ ไหลสอดนั่น ฟาดมาฟังนี่ครับ ฝนกระตกครับพี่น้องฝนตกดินี่ วันนี้ว่าเบิ้งป่าลูกโอ้แห้งขึ้นแห้งขึ้นพุ่นครับพันเลย อู้ในทางไตว่าจะไปตึก ตรงหันละครับปลาดุกอะไปไปนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง เยื่อเป็นไส้เดือนครับ ไส้เดือน แล้วก็เฮ็ดทุนครับ ทุนก็ดีตกตกตรงนี้แล้วครับผมแต่เบิ่งกันครับว่าสิมานบ่ปลาดุกครับ พี่น้องมาแล้วพี่น้องหนึ่งแต้มพี่น้องนี่เออยังไม่หุยจ้า มาแล้วมาแล้วเอา ลองเบิ่งลองเบิ่ง มันพันเล่จะทำคุณแล้วครับเอา ไปเลยพี่น้องเอ้ยมาแล้วหนึ่งแต้มเหยื่อไส้เดือนครับ นี่ครับหนึ่งแต้มพี่น้องงามๆเลย เอาพี่น้องขออนุญาตปลดปากกันนู้เขาเลือกเดี๋ยวหาครีมกัน
ใส่ถังใส่ถัง
อืม น้องหาครีมเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคพี่น้องเดี๋ยวปลดปลาแป๊บหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ได้มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม ไปเบิ่งกันไปเรื่อยครับผม
ก็เขาทั้งเลย
นี่แหละครับบรรยากาศ ไปกันครับ ฝนตกฝนตกขังยังเด้ไปขังไปได้จะพา พี่น้องพันเลี้ยพันเลี้ยพันเลี้ยปลายังปลายังมึงก่อน เนื้อตาโจใส่
เอามาเอา เอามาเอามันยกมาได้มาเอา
ฮะ
ลงไปเอาแม่มันยกมาได้ยังมาพี่
เดี๋ยวพี่น้องว่าลุงจะออกมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนโอ้ นี่เพิ่น เฮ้ยเอามา ปลาโถปะอู้ปลาโถปลาโถ อู้ปลานี่ปลานี่เดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่น้องพี่น้อง พี่น้องว่าปลายังผมว่าปลาคอด้วยนี่อู้ปลาคอแคนาดาด้วยนี่ อู้เดี๋ยวหดปลาคอมาพันเหรียญมันอีวะ ปลาตัวนี้ละ ไป ไม่ปลาคออีหลีดินี่ อู้ถูกไงใส่โล่ใส่โล่ โล่กลัวผมแล้วนี่ ไปพี่น้องมาแล้วมือนี่ มาแล้วมาแล้ว ว่าแล้วปลาคลองเบ็ดดี ตัวว่า เดี๋ยวเราขออนุญาตแป๊บแป๊บหนึ่งพี่น้อง
เขาเวทเห็นไหมดึงออกเขาเวทเห็นไหม
ใส่โล่แล้วพี่น้อง เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยใส่เดือนครับปลาคอครับปลาคอชนะดา
อืม
ไปขออนุญาตเก็บกันผมปื๊ดทั่ว มาแล้วมาเลยมาแล้วเอา ไปเลยพี่น้อง
เอาจากลูกวะหน้าวะ
เอาจุกเมื่อกี้ครับตกปลาเบ็ดของกันครับตอนตกไม่เห็นครับพี่น้องไต่แซ่มันครับผม เอ้ยมาแล้ว นี่กินเบ็ดผมเมื่อกี้พาดเลได้ปลาคอครับนี่เซมอนครับแม่นปะแม่นเซมอนปะ พาดเลยยกไงพี่น้องมึงด้วย อ๋อ มาแล้วพี่น้องเอา ไปเรื่อยพี่น้องไปเรื่อย ปลาดุกว่าเขาเลยจะเขาปลายังเขาเลือกปะ จำลิบ เฮ้ย ฮะพี่น้องไป เก็บปลาเก็บปลา เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพาเลได้ก้าวไว้ นี่แหละครับบรรยากาศเอานี่ละ แถวนี้ละฝนก็ตก กล้องกระไทยเลยว่าสัตว์เนาะโอ้โหแม่นเอาโรตีนั่นป้อมไม่เห็นนะ เฮ้ย ไอพี่น้องไม่เรื่อยนี่แหละครับบรรยากาศกลางฝนตกนี่ละ โอ้ฝนตกดิน นี่แหละครับปลาดุกกำลังเขาพี่น้องปลาดุกกำลังเขาฝนมันตกไทยเบิ่งมาได้พี่น้องเปียกมันเอาโทรศัพท์ เอาควางไว้นี่ถัง ยังไง มันตัดเลมันตก มันเป็นไร ปลาหยังคือยังส่ง ปลาหยังคือยังส่งถึงไปไกลแต่วันนี้ โอ้ยไปก่อนไปก่อน ไปแล้วพุ่น
ผมพ่อพ่อไงเอามาให้เขาไหม
เส เสลงเด้โอ้เนี่ย อือตัว ปลายังปลายัง เขาพี่น้องปลาเขา
พ่อไงเอามา
เอามาเอามา
เก็บพวกไม้เอา
เอ้ยพี่น้องนี่มาแล้วเอา เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ พี่น้องไงไงไงใส่ไงอยู่ เอาพี่น้องเอาละเอา ไปเรื่อยไปเรื่อยเดี๋ยวเก็บปลาพี่น้อง พันเล่ พี่น้องมันยังเล่หาปลาปืนพี่น้องมั้ง ดูนะ ปลาดุกปืนมานะมั้ง
มาลูกมือครับมาลูก
ปลาดุกปืนมามา ได้หลายในเดียวเนี่ย มือกับสั้น หนาวกับหนาวฝนก็ตกเปียกหมดแล้วพี่น้อง คุณทั้งคนทั้งเปียกหมดแล้วคุณ
อ่าปลาดุกบืนครับห้าปลาดุกบืน
โจมอดทั้งเกียงตัก เอาทุ่งดำหัว เปียกหมดแล้วพี่น้องมั้ง นี่ถังหนึ่งพี่น้อง
ขี่ออกเลย
นี่ถังหนึ่ง
ห้าปลาดุกบืน
เอาดุกปืนมาทันว่าเป้าไปคุณอันนั้นของเทียได้พี่น้องคุณ พันเกียงพันมอดกับโจไป จัดมาจากแต้มโว้ยเดี๋ยว เราไปสรุปกันอยู่บ้าน นี่นะครับบรรยากาศ คือของเทีย
ไอ้ลุงไอ้ลุง
คุณน่ะโอ้เดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวมาอีกแล้วนะได้ละ
ไอ้หนองแขม ตัวเด็ดเนื้อ
ได้ละเอ้ยนะ
เออเอามาปักมือข่อยเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ห้าห้าช่วยกันว่าห้าช่วยกันว่านี่ โอ้บนเลี้ยวง่ายขึ้น
พี่น้องเก่งทักเขาหาปลาเบือนนั่นนะ วันน่ะพี่อ้าว เติบนึงก็ตอนนี้ วันน่ะ
ห้าป่าบืน
สาทั้งสาทั้งสาทั้ง
ป่าบืนมานะโอ้หลอดหลอด
อืมถังมึง ปลาบืนปลาบืนปลาดุกบืนนี่ ฮอดอันยะ เฮ้ย สมมาอยู่พี่น้อง ไม้เก่าไม้เดิมไม้รับ ขึ้น
ตัวเด็ดตัวเด็ด
พุ่นน่ะ โอ้
ลูกมือฮัทก็ลูกมือ
พุ่นโอ้โอ้พุ่นถึงเฮียพุ่น
ที่ไม่ยังไงที่ไม่ยังไง
ซึ่งเอาทิมพุ่น
คนหนึ่งตังเมีย
อืม เอา หมดไปหมดไป หมดไป
ว่าละบาท
มันบืนกันใส่อีก มันบืนกัน
มาดูบืน
มันบืนกันใส่อีกหมดแล้วหมดแล้วพี่น้อง หมดแล้วเดี๋ยวมันนี่บืนไหมอยู่ เดี๋ยวมันก็บืนไหม ฝนตกอ่ะ โอ้เปียกหมดปอดมือนี่ ทุลักทุเลกักพี่น้อง เอาแต่ว่าก็คุ้มอยู่ ไป แต่ไปสรุปกันอยู่บ้านแล้วพี่น้องหนาวหนาวหนาวถึงลม นี่ครับบรรยากาศ เฮ้ย พี่น้องเดี๋ยวเก็บของครับผมจะไปสรุปกันอยู่บ้านครับ นี่นะครับ
โอ้โอ้ปลากินแล้วเนี่ย
ฮะ
ต้มแล้วเนี่ย
เยอะไหนนะเสียไหนนะ เก็บของก่อนเก็บของก่อน เก็บของเก็บอุปกรณ์ นี่ปลาดุก
ตัวง่ายพ่อวะ
ปลา ครับผมพี่น้องไป เมืองกันอยู่บ้านนะครับผมว่าได้หลายได้หน่อยซ้ำเลยครับ หาโมงแล้วพี่น้องหาหกโมงแล้วค่ำแล้วเฮ้ย
นี่โอ้เสียตัวหนึ่ง มาอันนี้กักกักเลย
ไปเมียไปนี่ฮะ
เอ๊ะแต่ว่าเบ็ดดอกนึงนี่กูใส่มากัน เบ็ดอยู่นี่ดอกนึง
บ้านใดครับบ้านใดบ้านใด
พี่น้องมาฮอดบ้านแล้วครับเอ้ย
โอเค
มามาใส่ให้มาฮะ
ตัวตัว
นวดปลาคอครับ
มีซ่อน
ปลาคอ
มีซ่อนนี่ละ
นี่ปลาในเด็กเตรียมวูนี่สิบเจ็ดป่ะ บ่นับหรอกครับหนาวหนาว
ไปห้างเลย
ปลาดุกครับผม
ไว้
นี่ปลาดุก
ซ่อนไม่เจอก่อนเลย
ดุกแคนาดา แล้วก็ปลาในครับผมนี่ปลาคอ คิดว่าผมว่าปลาคอล่ะคือปลาคอบ้านเฮาเลยครับผม ต้มสมมือนี่เอ้ย จัง
พี่พี่พี่เอามาพี่เอามาพี่มาเล่าว่าทำพี่
ว่าว่าเฮ็ดยังเลยแล้วจังมาตบแซ่บ
อืมแมนกินเจนเย็นนะเฮา
เมื่อนั้นเปล่าแล้วมันยังดู
อืม เอา โอ้ผ่านเป็นไงมือนี่ บอกพี่น้องเนื้อหมายเด็ดวะ หมายหมายรับ
ไม้แตก
หมายรับวะ
ไม้ลับ
เอ้ยหมายรับครับพี่น้องนี่เดี๋ยว เขาหนาวเราไปหามาไว้แต่ยู่แต่กินครับผมพี่น้อง เออตัว จังจังจัง
ใส่เสื้อแขนยาวก็ดอกวะ
เพียงนี้หนาวครับวะฝนตกมัดมือ ฮะ ฝนตกมัดมือพี่น้อง เขียวมากเขียวไอ้มากพี่น้องเอ้ยเขียวมากคือเด็กน้อยนี่
โอ้ยหนาวมือสิอยู่
<laughs> หนาวแม่งความเปิดอีหลีแล้วครับหนาวครับอีหลีครับฝนตกมัดมือเลยตากฝนอยู่มัดมือครับผมพี่น้อง ครับ สุดยอดพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้นะครับผมนี่คือไม้แตกแล้วครับผมมือนี่ เยี่ยมครับพี่น้อง แม่นบ่ล่ะนี่
โอ้แม่นบ่สั่น
โอ้ยเฮ็ดกันซอยกัน
เฮ้ย
นี่
แม่นบ่สั่น
ลองดู ได้หามากินกับจังซี่นะครับ
พี่แจ๊ค ซื้อตู้ปลามาเลี้ยงค่อยได้เนาะ <laughs>
เลี้ยงปลา
โอ้ยถ้ามีตู้ปลานี่ได้เลี้ยงหลายตัวเลยเด้อเดี๋ยวนี้
ปลาคือหนาว เอาบิดนี่เงี้ยไป
บ่หนาวเดี๋ยวหลายสำนี่
โอ้ยสั่นหมิวว่าสั่นยิงทิ้งหรอก